ตรงนั้น แต่ตอนนี้โต๊ะของพวกเธอว่างเปล่า และที่น่ากลัวที่สุดคือ ไม่มีใครในโรงเรียนจำพวกเธอได้เลย เขาลองค้นโทรศัพท์ของตัวเองเพื่อหาหลักฐานอะไรบางอย่าง แต่มันว่างเปล่า ไม่มีรูปของมิ้น ไม่มีแชท ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของการมีตัวตน ปันเริ่มใจสั่น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ พวกเขาหายไปหลังจากเข้าไปในห้องสมุดเก่า และเขาจะต้องเข้าไปที่นั่น เพื่อหาคำตอบ คืนนั้น ปันเดินไปที่อาคารเรียนหลังเก่า ประตูห้องสมุดยังคงเปิดแง้มอยู่เหมือนเคย เหมือนรอให้ใครบางคนเข้ามา ปันเดินเข้าไปช้าๆ ความเงียบในห้องนั้นผิดปกติเกินไป เขากวาดสายตามองรอบๆ ตู้หนังสือสูงใหญ่ที่เรียงรายอยู่ เฮ้ถ้ามินอยู่ที่นี่ ได้ยินเสียงก็บอกหน่อย เงียบ